นี่ครับ แม่หนึ่งปลาครับมื้อนี้ เมนูคืนนี้ ปลาขาวงามกับปลาหลาด ใส่ผักยังนะแม่ ได้ค่าเนี่ยบ่
มีสลัมบ่พอไม่ถุง
มาแข้งนะแม่
สลัมมันนี่เด้อ
อันนี้หอย หอยเล็บหมาครับวันนี้มันหน่วยใหญ่ดีนะแม่ เฮ็ดหยังหอยเล็บหมา
เอามาผัดตัวเอามาลวกให้กิน
แล้วก็สิมีซุปแข้งให้เบิ่งครับหน่อย
นี่น้ำจิ้มมาอยู่แล้วก็ผักหอย เล็บหมากินกับน้ำจิ้มแล้วผมก็
ตำนิ่นเดี๋ยวแม่มันเก็บตำนิ่นมาใส่
ถ้าผักกันตรงแล้วนั่นลาวมาเบิดแล้วยอดมันนั่นน่ะเป็นผักสดน้ำตรงใส่
ครับเก็บผักอยู่หลังเราหลังบ้าน
ข้าว
เรา นี่ตำนิน ลึงครับ ผักกาดตง เก็บไปใส่นึ่งปลาก่อน ผักหน่อยโพดบ่แซ่บ แม่บอกเล่าเลย ใส่เลยเบิด นะครับ ผักละริมรั้ว หากินได้ง่าย เรื่องของการปลูก มักผักต้องเอาผักหลายๆ จั่งแซ่บ อุ้ย ร่วง ไปล้างก่อนครับ ล้างฝุ่นออก นี่ครับ แค่นี้ก็เยอะแยะแล้ว
ฮะ มันหยัง
เดี๋ยวล้างนะแม่ไม่มีมือล้าง แม่
จุ่มลงไปรดแล้ว
จุ่มเดี๋ยวสุกปก เอาหน้า
พักกันตรงก็มาหน่อย
พอแล้วได้แล้ว แห้งมันจะเหนื่อย เดี๋ยวไปเด็ดออกไว้ล่ะ
โอ้ยกลางมันก็เด็ด
โอ้ย
มันสกปรก มันบ่เพียงกัน
เพียงกันแล้วเจ๊หยอดมันอยู่ข้างล่างซาลาวเอาเหล้าเอาดึงออกหยอดมันก็ออกน้ำ ใส่น้ำที่หลังเลยครับ
น้ำที่ผงใส่ เปื่อย แกงสุก
โอเคครับรอเบิ่ง ปลาสุกคนนี้ก่อน ตำม่วงพร้อมบ่
จ้ะ
ตำมะม่วงแล้วก็มีข้าวปั้นอยู่ที่เดิม นั่งเซ็งอยู่คนเดียว นั่งเซ็งอยู่คนเดียวนี่เด้ผักเสริมก็เลย ใหญ่อยู่เด้อนี่ซ้ำนี่ใส่ได้อยู่เด้อนี่ซุปผักแข้ง ไง รออะไรตึงนานบ่เซ็งเลยบ่ ฮ้อน
ฮ้อนหลายบ่จะไปน้ำแม่
ฮ้อน
บ่ได้คันฮ้อนเอานะแม่
เพิ่น
คนของขึ้นรถ
เป็นที่ตับไก่บ่
นี่เข้าไปอัน
ของเขาปั้นบ่นี่
แล้วสิกินบ่กินนี่
ของเขาปั้นต้องกินไก่ต้มน้ำปลาอยู่แล้ว นี่ซื้อไม่แสบบ่นี่พริกตับไก่ นี่น้ำจิ้มสุกี้ครับเดี๋ยวจะได้เบิ่ง เฮ็ดสุกี้กินจักมื้อครับ แม่เอาผักมาวันมื้อหน้า
เดี๋ยวไปซื้อให้ลูกเราเนี่ยครับ
ได้แม่
ไปซื้อให้ลูก
นี่สิเป็นเฮ็ดหยังซุปบะแข้งบ่
ซุปแข้งครับทีนี้
ซุปแข้งกับตำนี่
ตำม่วง
เจียวจักหน่อยเจียวตำมะม่วงแล้ว
พริก
พริกอยู่ถุงเมื่อกี้เคี่ยวในตู้เย็นบ่ พริกสุกก็ได้พริกดิบก็ได้บ่เกี่ยวดอกนี่ เอาแต่มันสุก
กีกีนิดหน่อย นี่ครับ
มันสุกอยู่กับแกง
ผักเตรียมลง
ล้างไปด้วย ต้มแกงมันสุกอยู่
ใส่ปลาทูน้ำถูกไหม แบบเอาซุปแข้งแบบบานๆเลย
เจียว เห็นบ่ โอ้โหเจ๊เที่ยง
นี่ครับรอเบิ่งกันต่อไป ใส่ผักลงไปแล้วครับ ผักข้างบนกะหล่ำถ้าผักผมไปเก็บมา กันตรงกันจองไม่ครบ ตำมะม่วงครับมื้อนี้ ร้านตำบักหุ่ง กินครับ
นี่ก็แม่
แมวเฮ็ดแจ่วกินกับนึ่งปลาบ่แม่
เฮ็ดดู